ดูตูดซะก่อน
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาฟู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
หกเดือนแล้วจ้า จุลินทรีย์ที่หมักจากเต้าหู้แผ่นของเรา ตอนนี้เนื้ออาหารเหลือเพียงเท่านี้นะคะ บางมากๆเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ เห็นไหม มันย่อยไปเยอะมากเลยค่ะ หกเดือนกับการหมักนะคะ อาหารชุดนี้กว่าจะย่อยเหลือเพียงเท่านี้นะ คืออาหารแค่ใส่แบบหนามากค่ะ เพราะว่ามันมีสี่แผ่น มันจะย่อยเสร็จก็ใช้เวลาหกเดือนนะคะ ตะกอนอาหารก็จะลงมาอยู่นี้เป็นส่วนใหญ่ เดี๋ยวแคทจะลองเขย่าดูนะคะ ดูตูดซะก่อน เข้มข้นมากเลยนะ โอ้ อาหาร ย่อยไปเกือบหมดแล้วค่ะ แล้วนี่นะคะ เมื่อเขย่าไปลักษณะฟองแก๊สนะคะ อาหารที่เคยมากองฟูฟ่องกันอยู่ด้านบนตอนนี้ก็หายไปหมดแล้วนะจ๊ะ แปลว่าเขาย่อยดีแล้วนะคะ หกเดือนกับการหมักค่ะ อันนี้เป็นชุดทดลองนะคะ การทำเต้าหู้แผ่นหมักในขวดขนาด หก ลิตรนี้นะจ๊ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะ ที่ทดลองทำเพื่อจะให้ได้สีเขียวแต่กลับได้สีแดงน้ำตาลนะจ๊ะ ก็ไม่เป็นไรเนื่องจากสารอาหารของเขายังคงอยู่เพียงแต่สีเขาเป็นสีแดงเท่านั้น อนาคตนะคะ เขาอาจจะกลับกลายไปเป็นสีเขียวได้จ้ะ แล้วขวดถัดไปนะคะ ก็เป็นเต้าหู้แผ่นอีกหนึ่งชุดนะคะ ที่แคทหมักทีหลังเพิ่งหมักเมื่อเดือนก่อนนี้นะจ๊ะ แต่แคทใช้ในปริมาณหนึ่งแผ่นเท่านั้นเองค่ะ ให้ทุกคนดูค่ะ ขวดที่สองนี้นะคะ หมักเต้าหู้แผ่นทีหลังเมื่อเดือนก่อนจ้ะ กับน้ำหกลิตรเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้หมักในขวดจุลินทรีย์เก่านะคะ เขาถึงเป็นไวนะจ๊ะ ก็ตอนนี้จะออกอมเขียวอมเขียวหน่อยๆนะคะ เพราะว่าขวดเดิมของเขาเป็นสีเขียว ยังมีความตั้งใจจะให้เป็นสีเขียวเหมือนเดิม แต่ว่าออกมาก็กลายเป็นสีแดงก่อนนะจ๊ะ ก็ไม่เป็นไร ก็ยังต้องทดลองกันต่อไปนะคะ เพราะว่าแคทสายทดลองอยู่แล้วเนาะ ก็จะทดลองเอาสูตรใหม่ๆมาทดลองให้ทุกคนดูว่า สูตรไหนจะได้สีเขียวได้ดีที่สุดนะจ๊ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยโหยหาสีเขียวกันมากเลยค่ะ แต่ทำออกมาก็กลายเป็นสีแดงซะส่วนใหญ่เนาะ ก็มาลุ้นขวดนี้กันนะคะ เมื่อหมักได้ที่เมื่อถึงเวลานึงเขาจะกลายเป็นสีเขียวให้เราหรือเปล่า ก็มาลุ้นกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะ ก็ฝากกดติดตามเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของแคทในโอกาสต่อไปด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็พามาดูเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย